หน้าตาก็ดีสกปรก
มานี่มา
วักมือ
ทำไมล่ะ เราอะไปค้นเอาไอ้ที่เศษแก้วมันบาดมือร้องไห้แจ๊กแจ๊กรุ่นไหลจุกจุก เอาไปไหนแล้วไปไหนวะ แม่ วิธีการมันเนี่ย
มันก็กลัวขาเจ็บมันเนาะ
หาปูเร็ว มานี่แล้ว ไต่เติ้ล
ไม่ฟัง
ไม่ฝังทั้งสิ้น มานี่แล้วเนี่ยนี่ผีตะวอดนู่นนะผีตะวอดนู่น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 ผีบ้านู่น
แต่ว่าไม่รู้จัก
เห็นไหม ผีตะบ้าผีตะบ้า
ไม่รู้จัก จ้า
มานี่
มันไม่สน
ไม่สน
กูจะเอาอย่างเดียว
เอาหมาเอาหมาบ้าเอา
กลัวคนมีหนวดกลัว แต่ช่วยเขามีหนวด กลัวไปทุกไปโรงเรียนวิ่ง ถึงหน้าบ้านตาช่วยนะออกวิ่ง
จะช่วยนะ
โอ้ มีหนวด ความกลัว
ต้นมานี้
ก่อนไม่มีสะพานเนาะ ขับเรือ ส่งคนข้าม
เอา
มีหนวดกลัววิ่ง
ส่วนที่ดินหมดแล้วต้นมานี้
เต้นอย่านะเต้นหมาฟะฝุ่นตลบเลย คันเน่าเลยหายากเลย ทำไมร้ายอย่างนี้ล่ะ ร้ายไม่ฟังเราเลยฮะ ร้ายไม่ฟังเราเลย